สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะ ที่บอกเลยว่าเป็นอาณาจักรนะคะ รถกระบะเลยก็ว่าได้นะคะ มีทุกแบรนด์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ford Ranger นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota เราก็มีนะคะ Isuzu D-Max หรือว่า Nissan Navara นะคะ ลูกค้าที่มองหาตัวรถหลากหลายแบรนด์แบบนี้นะคะ ก็แนะนำดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถรอบๆคันกันเลยนะคะ มากันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัว Nissan Navara นะคะ ทะเบียนรถ 3กไก่ททหาร 3647 นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัว Black Edition ด้วยเลยนะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ตัว E นั่นเอง บอดี้ตัวรถนะคะ เดิมๆรอบคันนะคะ คันนี้เป็นตัวแคปตัวสูงนั่นเองนะ เดี๋ยวจะพามาชมรอบคันกันเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำนะคะ โลโก้ของนิสสันนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ตัวนี้บอกเลยว่าบอดี้ตัวรถเขาเดิมๆเลยนะคะ ซุ้มล้อก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของตัวโยนะ มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้บอดี้ตัวรถเขาเดิมๆ ได้ยางปี 2018 เลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลย มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะของตัวนิสสันนะคะ ที่กระจกของตัวรถให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถสภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เพราะบริษัทคัดรถคุณภาพเกรด A มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ด้านหลังคือนาวาร่านั่นเอง มีโลโก้ของตัวนิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ คันนี้มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย liner นะ ถือว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับบอดี้ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานราคาถูกนะคะ คุณภาพเกรด A ให้กับลูกค้าเลยนะ เรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้กระจกออโต้นะคะของคนขับ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์นะคะ เพียง 12,693 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เพราะว่าตัวรถนะคะคัดรถเกรด A ให้ลูกค้าเลย บอดี้ด้านในนะคะคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ก็คือเกียร์ manual นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะที่เป็นเบาะหนัง สีดำตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะทราบราคานะคะ ก็คอมเมนต์มาในคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวมาตอบให้นะคะ หรือถ้าอยากจะรู้ข้อมูลของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ แนะนำว่าทักมาหรือโทรมาได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอ ถัดมานะคะมากันที่สายซิ่งเราก็มีนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu นะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะ ต้องแนะนำเลย เพราะคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ แคปตัวเตี้ยนั่นเอง ทะเบียน 3ทบุเท่าทอฐาน 4147 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย คันนี้นะบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ตัว S ปี 2021 นะคะโฉมหน้าปัจจุบันเลย ไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกระจังหน้า สีเทาโลโก้นะคะ isuzu อยู่ตรงกลาง มีในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างของตัวรถติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีขาวนะ นี่ มาพร้อมตัวยางนะคะที่ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแม็กแต่งซิ่งทั้ง 4 เส้นเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถที่แต่งแล้วนะคะ ก็ต้องแนะนำเลย เพราะว่าตัวรถคันนี้แต่งมาแล้วนะ ให้ลูกค้าได้เห็นตัวรถเลยนะคะ สภาพเดิมๆ body เดิมๆ ใครอยากได้รถปีใหม่นะคะ ราคาที่ไม่แพงมากก็ต้องแนะนำคันนี้เลย liner ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะ body เขาโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสเปคตัวรถนะคะ เดิมๆจริงๆ มาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นกระจกพับมือปรับออโต้นะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกกระจกออโต้คนขับนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยเดิมๆเลยนะ มีโลโก้ของ isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กนะคะที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้เลขไมล์เพียง 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถดีเซลปีปัจจุบันเลย เกียร์ manual ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ body ตัวรถเดิมๆน่าใช้งานนะคะ ลูกค้าที่อยากจะรู้เงื่อนไขการผ่อนนะคะ โทรมาสอบถามได้เลย ถัดมานะคะ ปีใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota คันนี้เลยนะคะ ทะเบียน 3ทพุเท่าถอถุง 5753 ป้ายกรุงเทพนะ คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 669,000 บาทนะคะ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมตัวยางนะคะ ที่ได้ยาง Bridgestone ด้วย แล้วก็แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต6รูแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อย คิ้วกันสาดฟิล์มรอบคันนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันเป็นตัวสูงนั่นเอง คันนี้เป็นตัวแคปตัวสูงนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ หรือว่าต้องการได้รถนะคะ ปีใหม่นะ ต้องแนะนำเลยนะคะ รีบมานะคะ จับจองกันนะ เพราะว่าตัวรถนะคะ เข้ามาไวไปไวเช่นเดียวกัน มาดูด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าอยู่ครบทุกจุด ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีกล้องหลังนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้า เดิมจากโรงงานเลย นี่ด้านหลังเขาจะเป็น liner นะคะ เดิมๆเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบริษัทเปิดมา 23 ปีแล้วนะ บอกเลยว่าคัดรถเกรด A ให้ลูกค้าเลยนะคะ ดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีในส่วนของกระจกออโต้คนขับนะคะ มาพร้อมล็อกรถปลดล็อกกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย การควบคุมนะคะคันนี้เป็นกุญแจแบบนี้นั่นเองนะ ใครหาอยู่นะรีบเลยนะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวนะคะ เลขไมล์เพียง 21,531 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ได้จอมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์หมุนแบบนี้เลย body ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะ เครื่องดีเซลนะคะไมล์ 21,000 นะ ปี 21 เลยนะคะ เป็นตัว 2.4 มิตรนั่นเอง บอกเลยว่าตัวรถ body คันนี้นะคะ cab เปิดได้นะคะ ตัวสูงเลยใครหาอยู่นะ รีบจับจองคือรีบติดต่อมา นี่ เรามาดูตัวรถนี้บ้างดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของตัว Ford Ranger นั่นเอง คันนี้รถบ้าน 100% นะ ลูกค้าค่ะ คันนี้รถบ้าน 100% มาพร้อมกับตัวทะเบียนรถนะคะ 7กไก่ททหาร 8470 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย พร้อมกับตัวรถนะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ ปี 18 นั่นเอง ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 18 เลขไมล์เพียง 151,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ได้ในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำสลักด้วยโลโก้ของ Ranger นะคะ แล้วก็เป็นตัว Ford เลยนะ ใครที่หาอยู่นะคะ รีบเลยนะ เพราะว่าตัวรถคันนี้มีคันเดียวในบริษัทเท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัว Ford Ranger มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกทุกจุดเดิมๆหมดเลย รถบ้าน 100% นะคะคันนี้นะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของ Goodyear นะคะ ทั้ง 4 เส้น แล้วก็มีในส่วนตัวแม็กที่เป็น two-tone สีดำตัดสีเงินแบบนี้นะคะ หัวน็อต 6 รู แม็กก็เดิมๆนะคะ มียางอะไหล่ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ น่าใช้งานเพราะว่าราคาก็ถูกนะคะ จับต้องได้ เรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมีโลโก้ของตัว Ford นะคะ แล้วก็มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดให้กับลูกค้าเลยนะ นี่ น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ body ของ liner ด้านหลังก็จะกว้างนะคะ กิ๊บๆแบบนี้เลย ใครหาอยู่รีบเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ มาอัปเดตแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปนะคะ เพราะว่าตัวรถเข้ามาไวไปไวจริงๆ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระบะจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะเขาจะเป็น two-tone เบาะหนังตัดเบาะผ้านั่นเอง สีดำนะคะ ตัดสีส้มนะคะ เป็นตะเข็บได้เลย นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้นะได้กระจกออโต้คนขับนะคะ ฝั่งอื่นกดได้แต่ไม่ใช่ออโต้ มาพร้อมตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ การเปิดไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ 360 องศาเลย มาพร้อมกับตัวควบคุมนะคะ ในพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีในส่วนของตัวฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลย มีโลโก้นะคะของตัว Ford นะคะ ติดอยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะที่ติดตั้งมาให้ เป็นถุงลมนิรภัยนั่นเอง ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยได้จอเรียบร้อยนะคะ เป็นแอร์ปรับออโต้ได้เกียร์ออโต้เลยนะใคร
สำหรับลูกที่หาออก
ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ใช้ยาวๆหลาย ๆ ปีนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถที่เข้ามาใหม่ในเพชรยนต์นะคะ มีเข้ามาให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เอามาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะมี 4 แบรนด์หลักๆนะคะ ที่ให้ลูกค้าได้มาเห็นก่อนใครเลยนะ คลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะรู้เครดิตเบื้องต้นของลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ว่าออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้ไหมนะคะ โทรมาสอบถามเอิญได้เลย ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ ตัวรถที่แจ้งไปนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าที่อยากจะรู้เครดิตตัวเองนะ แนะนำว่าโทรมาปรึกษากันได้นะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ เรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ